ช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นช่วงพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม การแต่งหน้าเสริมสวยในช่วงรับปริญญาเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเหล่าบัณฑิต ไปดูกันว่าในปีนี้เทรนด์แต่งหน้าและสไตล์การทำผมมีลักษณะอย่างไรบ้าง
좀 벗어나지도 못해. 어딜 가나 당당하게 웃는 너는 매력적. 착한 여자 이색이란 생각들은 보편적. 도도하게 거침없게 정말 너는 환상적.
มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีกำหนดการงานพระราชทานปริญญาบัตรในช่วงเดือนธันวาคมของทุกๆปี ซึ่งในช่วงนี้ว่าที่บัณฑิตใหม่ต่างก็พากันเตรียมความพร้อมในเรื่องของความสวยความงาม เพื่อรอรับกับวันแห่งความภาคภูมิใจ รวมไปถึงทางร้านเสริมสวยรอบๆมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่มีมากกว่า สามสิบ ร้าน ก็เช่นเดียวกัน มีการเตรียมพร้อมรับมือกับว่าที่บัณฑิตใหม่ที่จะเข้ามาใช้บริการ โดยผู้ประกอบการแต่ละรายต่างก็มีโปรโมชั่นเรียกลูกค้าแตกต่างกันไป เรามาดูกันนะคะว่าผู้ประกอบการร้านเสริมสวย เขามีวิธีรับมือกับลูกค้าที่มีจำนวนมากมายยังไงกันบ้าง
ช่วงรับปริญญาอย่างนี้นะคะ พี่ก็จะมีการเตรียมรับลูกค้าก็ จะเป็นการรวมช่างนะคะ โดยที่ว่าจะเอาช่างจากทุกสาขานะคะ มารวมตัวกันที่มมสนะคะ สาขาที่สามก็ช่างนี่ก็ จะอยู่ที่ สิบกว่าคนขึ้นไปได้ค่ะ เพราะค่ะเราก็จะมี ตารางแล้วก็เป็นวันที่ส่วนวันที่แล้วก็จะมี คิวนะคะ คิวตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยคนค่ะ คือร้านดีออนี่คือจะรับได้ไม่อั้นอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามีช่างจำนวนมาก ที่ทำด้วยกัน ก็คือเราจะสามารถทำทำให้มันทันกับลูกค้านะคะ ห้าร้อยบาทต่อวัน แล้วก็เก้าร้อยบาทถ้าเป็นสองวัน ลักษณะทรงผมโดยทั่วไปก็จะเป็นการที่ว่าเปิดนะคะ ยกยกด้านหน้าขึ้น เปิดด้านข้าง คือไม่ให้ผมมา กระจัดกระจายไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นทรงที่แบบว่ามาตรฐาน เทรนแต่งหน้าก็ โดยรวมแล้วก็คือเน้นใสๆนะคะ สดใส เพราะว่าคือนิสิตที่มารับปริญญานี่คือต้องใช้เวลานานนะคะ อยู่ในห้องอย่างเงี้ยต้องใช้เวลานาน แล้วก็คือเราจะเน้นที่ว่าทนนานแล้วก็สวยใสด้วยนะคะ ก็จะเน้นประเภทนี้ค่ะ สีก็จะเป็นสีโทนอ่อนๆ แต่ว่านอกจากว่าลูกค้าจะระบุว่าเออพี่หนูชอบแบบเข้มนะคะ ก็บอกช่างได้ค่ะ จะไม่มีปัญหา
สวัสดีครับ เนื่องในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับจะเป็นวัน พระราชทานปริญญาบัตรของมหาลัยเรานะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะขอเรียนย้ำกับบัณฑิตที่จะขึ้นรับพระราชทานปริญญาบัตรในเรื่อง ที่สำคัญมากๆก็คือในเรื่องการแต่งกายนะครับในเรื่องของทรงผมหน้าต่างๆเหล่านี้นะครับ ฝ่ายชายนะครับก็แต่งกายให้สุภาพนะครับ ใส่เสื้อแขนยาว ไม่มีโลหะใดๆนะครับถ้าเป็นสูทก็เป็นต้องใส่สูทสีดำสีกรมท่าสีเทานะครับ รองเท้าหุ้มส้นนะครับสำหรับ บัณฑิตชายที่เป็นข้าราชการก็ใส่ชุดปกติขาวนะครับ สำหรับบัณฑิตหญิงนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าระดับปริญญาตรีก็ใส่เสื้อสีขาว นะครับ ของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ กระโปรงสีเทาสีดำสีกรมนะครับเหมือนกับชุดนิสิตทั่วไปนะครับในเรื่องของทรงผมนะครับ ซึ่งฝ่ายชายนะครับทรงผมก็ให้เป็นทรงสั้น สุภาพนะครับสีผมเป็นสีธรรมชาติสีดำหรือสีน้ำตาล ทรงผมสั้นเหนือหูเหนือปกเสื้อนะครับแล้วก็ไม่ชี้ชันนะครับให้เรียบร้อยนะครับไม่อนุญาตให้รวบผมนะครับ สำหรับ บัณฑิตชายที่แต่งเป็นหญิงนะครับก็ไม่อนุญาตเช่นเดียวกันนะครับให้ปฏิบัติตามเช่นเดียวกับบัณฑิตชายนะครับก็คือใส่ชุดผู้ชายนะครับทรงผมก็ตัดสั้นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือขอย้ำเป็นพิเศษนะครับ สำหรับบัณฑิตหญิงนะครับก็ให้ทรงสุภาพนะครับมีให้เรียบร้อยแต่งทรงให้เรียบร้อยนะครับไม่มีโลหะติดนะครับคำว่าเรียบร้อยนะครับก็ อาจจะดูตัวอย่างนะครับจากปี ที่ผ่านๆมานะครับซึ่งก็จะเห็นตัวอย่างที่ที่ดีนะครับทีนี้สำหรับการแต่งหน้าอาจจะเป็นคำถามนะครับว่าแต่งอย่างไรนะครับก็อยากจะแนะนำว่าแต่งพองามนะครับไม่มีการทำ ระยิบระยับนะครับก็สรุปง่ายๆก็คือแต่งพอสวยงามนะครับไม่เข้มจนเกินไปนะครับและที่สำคัญเรื่องน้ำหอมเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับก็ ไม่ไม่อนุญาตนะครับ และก็ขอย้ำในเรื่องทรงผมนะครับทั้งบัณฑิตหญิงบัณฑิตชายนะครับก็คือไม่ อนุญาตให้ทำไฮไลท์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ก็ขอให้ใส่ใจเป็นพิเศษด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าลูกค้าจะต้องต่อคิวยาวขนาดไหน แต่ทุกคนก็ยังชื่นบานและยิ้มรับ เพราะวันนี้คือวันแห่งความสำเร็จ และความภาคภูมิใจของเหล่าบัณฑิตและครอบครัว
좀 벗어나지도 못해. 어딜 가나 당당하게 웃는 너는 매력적. 착한 여자 이색이란 생각들은 보편적.